สวัสดีค่ะ พบกับ Lin in Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณปู่ของทีโอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ใช่เพียงแค่วันเกิดของคุณปู่นะคะ วันนี้คุณย่าก็จะกลับมาหาพวกเราแล้วนะคะ พวกเรานะคะก็เลย plan กันว่าจะเลี้ยงฉลองเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าจะทานกาแฟกันตอนบ่ายเนาะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยถ้าไม่เย็นมากนะคะ เราก็จะอยู่ทานมื้อเย็นด้วยนะคะ แต่อันนี้เราเราก็ต้องดูเนาะว่าเวลาเราโอเคไหม เพราะว่าทีโอเนี่ยนอนเร็วนะคะ แผนของพวกเรานะคะก็คือเอ่อถ้าสมมุติว่าพอเลิกงานเร็วนะคะ ก็จะไปรับทีโอที่คีท่าเนาะ แต่ถ้าเลิกงานช้าลินก็จะขับไปรับทีโอเอง แล้วก็ไปที่บ้านคุณปู่คุณย่าก่อน แล้วก็พอก็จะขับรถตามมานะคะ แล้วก็ ลินนะคะเมื่อคืนนี้ลินก็แบบว่าตอนชงนมให้ลูกเนาะลินก็นึกขึ้นได้ว่าเอองั้นลินทำเค้กดีกว่าลินก็เลยตั้งใจที่จะทำเครปเค้กเรนโบว์ให้คุณปู่นะคะก็เมื่อคืนลินก็หมักแป้งไว้แล้วนะคะแล้วแล้วก็วันนี้ลินก็จะต้องแพ็คของขวัญให้คุณปู่ด้วยนะคะค่ะเราก็มาดูกันเนาะว่าวันนี้ในหนึ่งวันของพวกเรานะคะพวกเราทำอะไรกันบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะตอนนี้ลินก็ต้องการกำลังใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเค้กที่เร่งด่วนนะคะลินก็จะไปทำเค้กค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะไปช่วยลินทำเค้กในครัวกันค่ะไปเลยค่ะนี่นะคะพอได้แบบนี้ เดี๋ยวลินจะ ปิดอันนี้นะคะ ปิดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะลินก็ผสมสีเสร็จแล้วนะคะก็จะได้สีประมาณนี้นะคะสีเหลืองจะโดดไปนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ เครปเค้กค่ะวันนี้เครปเค้กเรนโบว์ค่ะ ก็ ถ้าไม่มีกระทะเครปเนาะครั้งที่แล้วเราใช้กระทะเครปเนาะอันนี้ครั้งนี้ลินใช้กระทะเทฟลอนปกตินะคะเราก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทอดแป้งมาถึงแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ให้ดู <laughs> ก็ครีมก็แล้วแต่เพื่อนๆใส่เลยนะคะ ลินก็ใส่ตามใจชอบลินเลยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลินก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยว ก็จะเอาไปทานเลยค่ะ ค่ะ ก็ลินก็ทำเค้กเสร็จแล้วเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะลินก็ไปหากล่องแล้วนะคะ สรุปก็คือไม่มีแล้วลินจะใช้กล่องที่ส่งมากับพัสดุมันก็ใหญ่มากๆนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจนะคะว่าไม่ใส่กล่องแล้ว ก็คือแพ็คทั้งอันนี้เลยนะคะ ห่อของขวัญนะคะ ที่นี่เขาก็ห่อกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องแบบพิถีพิถันอะไรเยอะนะคะ ก็ ลินก็เหลือกระดาษอยู่พอดีเลยนะคะ ได้กระดาษ Happy Birthday แบบนี้พอดีเลย จริงๆนะคะลินน่ะ อยากจะทำเค้ก ชีสเค้กให้คุณปู่นะคะ ให้พ่อพอเนาะ แต่ว่าชีสเค้กอะลินไม่มีของเลยนะคะ ลินต้องขับรถออกไปซื้ออีก แล้วก็มันก็ต้องใช้เวลาในการอบอีกสักพักหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ คือลินก็เคยทำแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ครั้งแรกก็คือเมื่อปีที่แล้วนะคะ ลินทำให้ ลินทำให้พ่อพอนี่แหละค่ะ เขางานวันเกิดเหมือนกันนะคะ พ่อเขาก็บอกลินว่าเออลองทำชีสเค้กดูไหมอะไรเงี้ย พ่อก็ชอบเนาะ ก็คือ Quarkkuchen นะคะ ลินก็เลยหัดทำ พอทำเสร็จนะคะ พ่อ พ่อเขาก็ชอบมากๆเลยค่ะ ลินก็ทำถาดเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็ลินก็เพิ่งมานึกได้ เออ ทำไมเราไม่ทำ Quarkkuchen ให้ ให้ ให้พ่อเนาะอะไรเงี้ย แล้วลินก็แบบ เออ ไม่ทันแล้ว เรา เราเพิ่งจะนึกกันได้อะไรเงี้ยนะคะ หรือลินอาจจะทำให้งานวันเกิดที่เขาจะจัดวันที่แปดก็ได้นะคะ เพราะอันนี้ก็จัดกันแค่ครอบครัวนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ แล้วก็อยากจะมีแค่พ่อกับแม่แล้วก็มีพวกเรานะคะ แล้วก็ป้ามาเคลียร์กับแฟนป้ามาเคลียร์เนี่ยก็จะมาตอนเย็นนะคะ มาทานมื้อเย็น มื้อเย็นลินก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเราจะอยู่ไหม ต้องถูกใจคุณปู่ นี่ค่ะ เราจะผูกริบบิ้นไหม เราจะผูกริบบิ้นด้วยดีไหมคะ นะนินหาก่อน จะมีริบบิ้นไหมเนาะ ริบบิ้นดาวไหม มันไม่เข้าสีอันนี้สีทอง ริบบิ้นน่าจะไม่เข้านะคะ ติดโบก็พอแล้วเนาะนินว่านี่ ติดตรงนี้เลย ตรงกลางเลย นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ของขวัญวันเกิด โอ้ เดี๋ยวลินก็จะขอตัวไปทำสวนนะคะ เพราะว่าโรงเรือนเนี่ยปลูกผักก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ น่าจะเป็นอีกวันสองวันนะคะ ลินก็กำลังตัดคลิปอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ บ้านเราก็น่าจะมีสีสันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าก็จะกลับมาแล้วลินก็ดีใจค่ะ เพราะว่าลินก็คิดถึงเนาะ เดี๋ยวนะคะ แม่เขากลับมานะคะ เขาก็จะแบบพาลินเข้าครัวด้วยนะคะ เพราะว่าเคยสัญญากับลินไว้ว่าจะบอกสูตรการทำกูหลาชให้ลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ได้รู้สูตรกันเนาะของคนเยอรมันแท้ๆเลยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายคลิปเลยค่ะที่ลินนะคะ ตั้งใจจะทำให้ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าหลังจากนี้แล้วเราจะทำอะไรกันต่อเนาะ นี่ค่ะลินก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีกระเป๋าลินเนาะของขวัญค่ะ กระเป๋าทีโอนะคะ แล้วก็ขาตั้งกล้องค่ะ แล้วก็เค้กค่ะทุกคนนี่ เพิ่งยกออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะ ก็สรุปนะคะ พอก็ไม่สามารถไปรับลูกได้นะคะ ลินก็เลยต้องไปรับขับไปรับลูกเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปเลยค่ะ ไปรับทีโอกันค่ะ Hallo Mama. Der Ehemann freut sich auch. <laughs> Guck mal.
Ich sage, Rosi, das ist dein Tag hier. Liebe ich grüß dich. Hm?
Hallo Papa.
Geht's dir gut? Hm?
Ja.
Schau. Geht das auf hier?
Ne, hier, Mama.
Ah.
War ich vorhin gekommen? Ja. Auch nicht.
Nicht?
Hm?
Klappert nicht.
Hm.
Na, hast du die schmutzig gemacht?
Ein bisschen.
Warum soll ich muss ich hier machen?
Nee.
Ah, das ist so.
Das ist, dann nehmen wir sie weg.
Weiß nicht.
Das ist so aus der Maschine.
Na ja, na dann.
Ich hab's nicht ges-, ich hab's nicht gesehen.
Äh,
Tut mir leid. Passt jetzt auf. Hm. Machen wir das ganz einfach. Wieder gut. Hm? Mhm.
geht nicht. Ich extra beeilt.
Ja, ich habe Kunden abgegeben.
Mhm.
Dadurch habe ich halt ein bisschen Umsatzeinbuße, ne?
Hm.
Aber das nehmen wir dann runter hier. Hm?
Hm, boah.
Ja, mit dem Finger.
Ist Essen, ne? Schmeckt.
Ja, kannst du auch hier drüber, ja, über das, über den grünen Strich.
Hm. Was soll denn, was soll die Oma malen? Eine Sonne? Ach, sonst drüber das Wasser, ne?
Na, macht ihr das fein hier, hm?
Mhm. Oh.
Uh.
Aber Theo muss mal langsam Pampers neu machen, ne?
Ja? Erstmal neue Popo und dann Wasser weiter? Ja, komm, wir machen erstmal neuen Popo, ja? Oh.
Das ist schon tot, oder?
Oh. Die Blumen haben Durst.
Hier drüber.
Schwer.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hallo, guten Tag.
Guten Tag
Wo ist denn eure Kleine?
Die Kanne ist schwer.
Hallo.
Hallo.
Na du.
Aber da vorne,
Hallo.
นี่ตรงนี้เทียว
gießen.
Mensch, du bist ja ein Großer schon geworden.
โอ้
Ja. Der ist ja wie Mafalda, ne? So alt.
Ja.
Hallo.
Gießen. Und dann kann man alles malen, ne? Und dann noch hier gucken. Was sind das? Ein kleiner Hund, jawohl. Hm. Ist schön, ne?
Hm, ja, vielleicht noch ein bisschen klein.
Naja, ab drei ist es halt.
Ja.
Ne? Willst du dich anlehnen? Ja, mach's dir bequem, ne? Bequem. Eine Bubi? Bubi, ne?
Wenn man den Hund malt, fängt man hier an mit zwei Kugeln, zwei Kreisen.
Glücks.
Dann malt man das Gesicht.
Die Beine.
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็กลับบ้านกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวลินก็จะพาทีโออาบน้ำแล้วก็พาเตรียมเข้านอนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชมมาจนถึงคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลินก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา และก็ตลอดมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลินก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย